เพื่อนๆรู้ไหมนะฮะว่าบางสิ่งอาจดูธรรมดาในตอนกลางวัน แต่เมื่อความมืดมาเยือน มันจะเปลี่ยนเป็นอีกสถานที่ที่ไม่ควรมีใครหลงเข้าไป นั่นก็คือ SCP 083 บ้านที่เปลี่ยนแปลง วันนี้นะฮะ DooWee จะเล่าให้ฟังครับ กลางเมืองที่ดูธรรมดานะฮะ มีบ้านหลังหนึ่งที่เหมือนจะไม่มีอยู่จริง มันจะโผล่มาเฉพาะในเวลากลางคืน เจ้าหน้าที่ของ SCP Foundation พบมันระหว่างลาดตระเวนคืนหนึ่ง ทั้งที่ตอนกลางวันบริเวณนั้นเป็นลานเปล่า พวกเขานะฮะ พยายามถ่ายรูป แต่ภาพกลับเบลอเกินทำให้มองไม่เห็น วิดีโอนะฮะก็มีแต่เสียงซ่า เมื่อเจ้าหน้าที่นะฮะเข้าไปในตัวบ้าน พวกเขาพบโครงสร้างภายในที่มันไม่เหมือนบ้านทั่วไปเลย พวกเขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่เลย ในบ้านนะฮะมีโถงทางเดินยืดยาวออกไปเรื่อยๆ เหมือนไม่มีที่สิ้นสุดเลย แม้จะเดินไปหลายนาทีก็ยังไม่เจอผนัง ประตูบางประตูนะฮะเปิดเองช้าๆ ราวกับรอให้ใครบางคนเดินเข้าไป พวกเขานะฮะได้พบห้องครัวสภาพเก่าโบราณ มีถ้วยจานตั้งอยู่เหมือนเพิ่งมีคนกินเสร็จ ห้องนั่งเล่นที่เจอนะฮะไม่มีใครเข้าไปก่อนหน้านั้น แต่มีไฟเตาผิงยังติดอยู่ บนผนังมีภาพวาดครอบครัว แต่หน้าทุกคนเบลอหมด มีแค่เงาดำแทนใบหน้า ทันใดนั้นก็มีเสียงกรีดร้องจากชั้นบน ราวกับใครกำลังถูกทำร้าย เจ้าหน้าที่นะฮะรีบวิ่งออก แต่ทางออกกลับกลายเป็นผนังตันซะงั้น ประตูก็หายไป ทันใดนั้นนะฮะ เมื่อแสงเช้าส่องผ่านหน้าต่าง ทุกอย่างก็หายไป เหมือนไม่เคยมีบ้านอยู่ตรงนั้น มูลนิธิ SCP จึงตั้งทีมสังเกตการณ์พบว่าบ้านหลังนี้จะปรากฏเฉพาะช่วงกลางคืน แล้วหายไปเมื่อฟ้าสาง ถ้าเพื่อนๆเดินผ่านบ้านหลังหนึ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในแผนที่ อย่าแม้แต่จะคิดที่จะเปิดประตู